ไปครับเป็นของ Slaanesh Slaanesh ก็จะเป็นพวกเทพพวกแบบเทพแห่งความแบบ ความสุขแล้วก็อารมณ์ต่างๆเนาะ จะมีพวก Knight เยอะจะมีพวก Knight แล้วก็เป็นพวกไททันครับเขาจะมี Demon Engine ที่เป็นเหมือนพวกตัวเล็กๆน้อยๆเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับจะมี Knight ที่ เป็นรุ่นเก่าครับแล้วก็แปลกตาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแต่ละอันเนาะ แล้วก็พวก Knight นะมีม่านมิติพลังวาร์ป บางอย่างทำการรบกวนครับเหมือนระบบล็อกเป้าเนี่ยจะไม่สามารถล็อกเจ้า Knight พวกนี้ได้ส่วนพวกไททันมีพวกไททันด้วยนะพวกไททันก็จะมีม่านพลังเหมือนแบบ Void Shield เลยตัวนี้ก็แปลก เริ่มจาก Hell Knight ครับนี่หน้าตาแบบนี้ Hell Knight ครับเป็น Knight ที่พลขับได้ตายไปแล้วครับหรือว่าทำการมีสัญญากับ Slaanesh แต่ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณที่ตายไปแล้วเนาะแล้วกลายเป็นปีศาจ มันก็มาหลายพันปีแล้วพวกนี้ครับก็จะมาสิงเป็นพลขับให้ หน้าที่ของพวกมันครับจะทำการจู่โจมพวก Knight ของฝ่ายศัตรูเนาะแล้วก็พวกไททันด้วยความว่องไวของมันครับ อาวุธของมันที่ใช้จะเป็น Thermal Lance ครับคือชื่อมันชื่อว่า Lance ก็จริงแต่จริงๆแล้วมันคือปืน Melta ที่ติดตั้งอยู่บนตัวนี้เห็นอยู่ว่าอยู่ข้างบนหลังเนาะข้างบนหัวเนี่ย คือขนาดมันเล็กกว่ามากแล้วมันสามารถวิ่งได้เร็วและยิงได้รัวกว่าด้วยนะของไอ้เจ้าเนี่ย Thermal Lance นี่ยิงได้ของมันนี่ยิงได้ถี่มากกว่าก็เป็นตัวอันตรายครับคือพวก Knight ธรรมดาจะไม่ทันโจมตีมัน แล้วทำงานเป็นกลุ่มด้วยนะ ต่อไปครับเป็น Hell-Scourge ครับเป็น Knight เหมือนกัน วิธีของมันก็คือเหมือนกันครับแต่ว่ามันว่องไวกว่าตัวนี้จะล่าเป็นฝูงด้วย มี Castigator Cannon ครับเป็นปืนยิงกระสุนแบบ bolter ครับขนาดใหญ่ใส่ไททันตัวนี้ปืนมันจะเล็กนิดนึงเนาะแต่ว่าเจ้าเนี่ยเหมือนเป็นตัวตอด Knight เหมือนกันแล้วก็ตอดพวกแบบทหารราบได้ดีก็เป็นของแปลกอีกแบบหนึ่งที่ผมว่ามันก็มีเนาะของอย่างนี้ <laughs> ต่อไปครับเป็น Hell-Strider ครับเป็น Knight เช่นกันนี้ก็จะมีขนาดเล็กที่สุดในตระกูล ติดตั้ง Las Cannon ครับ แล้วก็มี Melta สำหรับการโจมตีระยะใกล้ตัวนี้จะว่องไวเป็นพิเศษเลยแล้วก็จะถูกส่งไปเพื่อไล่ข้าศึกออกจากจุดได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นในป่าอะไรอย่างเงี้ย หรือในที่ที่มันเป็นที่โล่งอ่ะหรือที่เป็นที่โล่งแต่ที่เป็นที่ปิดอะไรอย่างงี้ ในป่าอย่างงี้ในตึกรามบ้านช่องอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นตัวไล่ออกมา ด้วยอาวุธนะครับและเกราะที่มันหนา คือมันเร็วแต่มันหนา พวกนี้นะครับมีความสามารถพอที่จะสามารถล้มไททันได้ด้วยนะเพราะเจ้าตัวอาวุธเทมเมตาเนี่ย มันสามารถตอดเกราะของ Void Shield ของไททันได้ซึ่งถ้ามันมากพอมันสามารถทำให้ขาของไททันอ่ะพัง แล้วไททันล้มและจากนั้นมันก็จะไปจัดการซ้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นวิธีที่แปลกหุ่นโมเดลก็เก่าเก่าไม่เคยเห็นเลย นะครับ ต่อไปเป็น Questor Scout Titan ครับตัวนี้ก็เป็น Scout Titan ครับแต่เป็นของ Slaanesh ซึ่ง เน้นการยิงระยะไกลมากกว่า พวกมันเคลื่อนที่ได้รวดเร็วครับ feel เดียวกับ Scout Titan เลยเดินได้เร็วมี speed แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาหน่อยนะแต่มีเกราะหนาเนาะก็ยังอึดอยู่ในระดับหนึ่ง ติดตั้งอาวุธครับ ที่ใช้พลังงานจากมิติวาร์ปอย่าง Tormentor Cannon ด้านข้างเลยนะสองข้างเห็นไหม ในรูปจะมีหนึ่งสองข้าง สามารถยิงได้ระยะไกลครับทำให้เป้าหมายเนี่ยถูกเผาไหม้แล้วก็ปวดเจ็บปวดร้อนจนตาย แล้วก็มี Las Cannon ครับ ติดอยู่บนหัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงขาหนึ่งเหมือนเป็นบางอย่าง สามารถโจมตีได้รุนแรงครับ แล้วก็ตัดกำลังศัตรูได้ดี เพราะว่าด้วยความเร็วของมันเนาะความอึดด้วย ก็คือยิงต่อแล้วก็วิ่งหนี ยิงต่อแล้วก็วิ่งหนีเงี้ยแล้วให้พวกที่เหลือจัดการต่อ ต่อไปครับเป็นอันสุดท้าย Subjugator Scout Titan ตัวนี้ก็จะเป็น Scout Titan เหมือนกันนะแต่ว่า เจ้านี่พกอาวุธประเภทเสียงมา เป็น Blast Master ครับกับ Doom Siren สองอย่างนี้นะครับทำงานด้วยกันนั่นก็คือ จะส่งเสียงดังสนั่นครับออกมาทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ยหยุดนิ่ง หลังจากนั้นครับเสียงที่ดังสนั่นเนี่ยจะทำการบดขยี้อวัยวะภายในของเหยื่อจนเหมือนแบบเลือดออกปากออกจมูกจนนี้ก็จะเป็นอาวุธระยะไกลที่แปลกเหมือนกัน แล้วก็มีอาวุธระยะไกลอีกอันนึงก็คือ Tormentor Cannon ก็คล้ายๆกับข้างบนเนาะปืนยิงลำแสงมิติวาร์ปอยู่ด้านบนหัว แต่ถึงจะติดอาวุธมาเยอะขนาดนี้ มันกลับชอบการโจมตีระยะประชิดมากครับ โดย มันมี Hell Slicer Battle Claw ก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวก้ามครับ ที่เอาไว้บีบอัดแล้วก็ต่อสู้ต่อยได้เงี้ย คือมันทรงพลังขนาดที่ว่ามันตัดผ่านเกราะทุกชนิดที่เรารู้จักได้ ข้อเสียของมันคือครับ ถึงมันจะเป็น Scout Titan ก็จริง แต่เกราะมันกลับน้อยพอๆกับ Dreadnought เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมาก ทั้งที่จริงๆ Scout Titan มันก็อึดนะ อึดกว่า Dreadnought ด้วยนะ แต่กลายเป็นว่ามันเกราะเนี่ยแค่ Dreadnought ธรรมดา ทำให้มันถูกกำจัดได้ง่ายครับ แล้วด้วยนิสัยของมันที่ชอบวิ่งไปแนวหน้าและตีระยะประชิด ก็เลยจะทำให้มันเสียหายบ่อยมากกว่าปกติ นี่ก็จะเป็นเหล่า Demon Engine ที่มีนะครับ โดยพวก Demon Engine อย่างพวก Chaos Knight เนี่ย ผมแยกไปอีกส่วนหนึ่งเพราะว่า ถ้าใครฟังเรื่อง Slaanesh แล้วตั้งใจฟังเนาะ จะรู้ได้ว่าการที่จะมาเป็น Chaos Knight เนี่ย คุณจะต้องบูชาเทพองค์ใดองค์หนึ่งก่อน แล้ว เมื่อเทพองค์นั้นตอบรับการบูชาครับ เขาก็จะให้พรกับพลขับคนนั้น และพลขับคนนั้นเมื่อทำการขับหุ่น ซึ่งหุ่นเนี่ยก็จะแปดเปื้อนพลังของ Chaos ไปด้วย หลังจากนั้นครับหุ่นก็จะเกิดการกลายพันธุ์ครับ ไม่ว่าจะมี Tentacle ขึ้นมา หรือมีความดุร้ายขึ้นมาในแบบของมัน นั่นก็จะเป็น แบบที่ต่างๆกันออกไปเพราะฉะนั้นมันจะไม่อยู่ในหมวดของ Demon Engine จะเป็นหมวดของ Chaos Knight ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ครับ ไม่ต้องกลัว ส่วนใคร ไม่อยากดูคลิปยาว เดี๋ยวผมตัดแต่ละส่วนที่พูดถึงเกี่ยวกับแต่ละฝ่ายให้แล้วกันนะครับเป็นคลิปย่อยเนาะเดี๋ยวอาจจะตัดเป็นคลิปย่อยๆให้เป็นสั้นๆให้ก็จะไม่กี่นาทีเนาะเอาไว้ดูเป็นเล่นๆได้แล้วก็ถ้าอยากดูเพิ่มก็ มาอยากดูเต็มๆเนาะมาดูในคลิปนี้ได้นะครับผมยังไม่ดูเวลาเลยเท่าไหร่นี่ก็โอ้เกือบชั่วโมงนึงเนาะก็ได้อยู่ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเหล่า Demon Engine เดี๋ยวต่อไปผมยังไม่ได้ plan เลยจะทำอะไรเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ตอนนี้ก็ยอดมาถึงได้เราเดินทางมาไกลมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนจริงๆแล้วเรื่องของ Member เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้อย่างเร็วเลยเนาะพอดีว่าช่วงนี้กำลังยุ่งๆอยู่เดี๋ยวจะจัดการให้จะได้สวยๆเท่ๆกันไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย